สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ครับเดี๋ยวเรามาพักชมสิ่งดีๆสักครู่นะฮะจากโครงการของทางไทยเบฟนะครับในชื่อตอนที่ชื่อว่าเกียรติยศประดับโลกครับ International Volleyball นะฮะ Hall of Fame สังสิทธิ์นะครับวงประเสริฐ Thailand-LEADER ครับเราไปรับชมกันเลยครับ
ด้วยความมุ่งมั่น ทำงานด้วยความทุ่มเท ตั้งใจอุทิศตนเพื่อสมาคมและประเทศชาติ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย จัดงาน เกียรติยศประดับ เพื่อเชิดชูเกียรติ เรืออากาศโท SHANRIT WONGORASERT ผู้อำนวยการและเลขาธิการกิตติมศักดิ์ ในโอกาสที่ได้รับการโหวตจากบุคคลในวงการกีฬาทั่วโลก ยกย่องให้เป็นหนึ่งใน 6 คนที่ได้รับการจารึกชื่อ ในทำเนียบหอเกียรติยศวอลเลย์บอลนานาชาติ International Volleyball Hall of Fame 2023
การที่มีโอกาสได้รับจารึกชื่อ ในทำเนียบหอเกียรติยศของวงการวอลเลย์บอลนานาชาติ ที่สหรัฐอเมริกาครั้งนี้เนี่ยนะครับ ตัวผมเองเป็นคนแรกนะครับ ของ Southeast Asia นะฮะแล้วก็ประเทศไทยเป็นประเทศที่ 26 เป็นต้นแบบให้หลายประเทศเนี่ยนะครับเขานำไปเป็นแบบอย่างในการพัฒนาเป็นความภาคภูมิใจที่ประเทศไทยได้รับเกียรติในครั้งนี้นะครับ
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทย และเป็นคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คนแรกที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรตินี้ ถือเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่ง ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวงการกีฬาวอลเลย์บอลไทย
สมาคมเนี่ยมีภารกิจที่ต้องส่งทีมไปแข่งขันต่างประเทศ ก็ต้องใช้งบประมาณเป็นจำนวนมาก แต่ว่าไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนเนี่ย ก็ช่วยสมาคมมาเนี่ยก็ตลอดระยะเวลา 40 ปีนะฮะที่ผ่านมานะครับ ทั้งจัดทั้งส่งออกไปแข่งขันนะครับ สมาคมโชคดีนะครับที่ได้รับการสนับสนุน อย่างต่อเนื่องนะฮะ
ไทยเบฟร่วมส่งเสริมและพัฒนาวงการกีฬาสู่ความยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน